สวัสดีครับอยู่กับผมสมจิตรจงจอหอกับรายการอึ้งทึ่งเสียวและตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่โรงเรียนโคกสวาทหนองสองห้องดอนแดงครับตำบลนาผืออำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเขาบอกว่าที่นี่มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนครับเพราะเขามีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ใช้สัตว์มีพิษ ในการสอนนักเรียนครับ สัตว์มีพิษที่ว่านี้จะเป็นอย่างไร และมันจะอึ้งทึ่งเสียวแค่ไหนตามผมไปหาคำตอบได้เลยครับ สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับท่านสมจิตครับคุณสมจิตครับ
สวัสดีครับท่านผอครับ ผอครับขออนุญาตถามหน่อยครับว่าเห็นน้องๆเข้มแข็งมากร้องเพลงชาติไทยโอ้โหเสียงดังก้องกังวานในหัวใจผมมากเลยถามหน่อยครับผอว่าน้องๆเด็กๆทุกคนเนี่ย
ครับผม
เริ่มเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งนะครับก็อายุประมาณห้าขวบครับ
ตัวเล็กจัง ห้าขวบอนุบาลหนึ่งถึง
ถึงปหกครับสิบสองขวบครับผม
อายุแค่นี้ตัวเล็กแค่นี้แล้วให้เขาไปดูแลสัตว์ที่มีพิษอ่ะคืออะไรครับอาจารย์
โอ้ต้องไปดู
ต้องไปดูแล้วฮะ
ของจริงเลยนะต้องต้องคุณต้องต้องไปดูของจริงนะฮะ
แล้วเด็กๆเขาไม่กลัวหรอครับ
เอ่อที่แรกกลัวครับแต่ตอนนี้เขาชินแล้วเลี้ยงมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับที่นี่ครับ
ครับ โอ้
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโรงเรียนชั้นประถมที่มีน้องๆนักเรียนตัวน้อยน่ารักแบบนี้จะมีการเรียนการสอนว่าในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องสัตว์มีพิษ แต่สัตว์มีพิษที่ว่าจะเป็นตัวอะไร รับชมต่อไปได้เลยครับ
โอ้โห ตอนนี้ผมเห็นกล่องแล้วครับท่านผู้ชมสัตว์มีพิษที่ว่าที่น้องๆเลี้ยงอย่าบอกนะว่างูจงอาง
ว้าว ไม่แน่นะฮะ
อะไรอ่ะ คืออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูของจริงเลยครับ
เฮ้ย
ว้าว
ผึ้งเหรอเอาเดี๋ยวอาจารย์สัตว์มีพิษที่ว่าคือผึ้งเหรออาจารย์
ผึ้งครับผึ้งครับเป็นผึ้งผึ้งจริงๆด้วยครับ
แล้ว อาจารย์ครับ ต้องถามหน่อยว่าเด็กอายุแค่ห้าขวบเนี่ยเขาต้องกลัวผึ้งสิครับเพราะเผื่อโดนผึ้งตรงผึ้งต่อยอะไรเงี้ย
เด็กนักเรียนไม่กลัวแล้วครับเขาคือเขาเขาเขาชินแล้วก็เขาฝึกประสบการณ์ในการเลี้ยงผึ้งมาแล้วครับ
ทำไมฮะ เขาเขาเขาเลี้ยงได้เหรอฮะ
เด็กจะเลี้ยงได้ครับจะเป็นรุ่นๆครับแล้วก็ถึงระดับป สี่ ห้า หกนี่สามารถลงมือปฏิบัติจริงได้เลยครับ
หลักสูตรการเรียนการสอนของอาจารย์นี้วิธีการให้เด็กเลี้ยงคือเลี้ยงทำอะไรอาจารย์
สร้างรายได้ให้ครอบครัวได้นะครับตัวนี้คือนี่คืออยากให้เด็กทราบตรงนี้แล้วก็สุดท้ายว่าโตขึ้นมาแล้วเด็กก็จะสามารถนำไปเลี้ยงได้ในชีวิตประจำวันครับ
ครับ แล้วอาจารย์ให้เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเลี้ยงมากี่ปีแล้วอาจารย์
สิบเอ็ดปีกว่าแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับที่นี่ครับ
ที่เริ่มโอ้โหนี่แสดงว่านักเรียนจบไปหลายรุ่นแล้วสิ
หลายแล้วครับ
และสัตว์มีพิษที่ทางโรงเรียนเขาใช้ในการเรียนการสอนที่ว่าก็คือผึ้งนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่าผึ้งนั้นเป็นสัตว์ที่มีพิษที่อันตรายถ้าโดนพวกมันต่อยเข้าไปแล้วก็ต้องปวดร้าวกันไปทุกรายส่วนที่บอกว่าใช้ผึ้งในการเรียนการสอนก็คือการสอนให้นักเรียนเลี้ยงผึ้งแม่น่าสนใจจริงๆนะครับ เด็กตัวเล็กๆชั้นประถมแบบนี้ จะเลี้ยงผึ้งกันยังไงแล้วการสอนให้เลี้ยงผึ้งจะมีอะไรบ้าง
เอาละครับดูหลักสูตรการเรียนการสอนครับนี่คือการให้อาหารผึ้งนะครับเอาละมาเลยต่อเนื่องเลย
ครับต่อเลยครับต่อเลย
พอไหมพอไหมอาจารย์ครับทำไมต้องให้อาหารผึ้งล่ะครับเพราะอะไรครับ
เอ่อก็คือในฤดูบางฤดู
หรือว่าผึ้งขี้เกียจไม่ไปหาอาหารเองเหรอครับ
คือจริงๆผึ้งเป็นแมลงมหัศจรรย์นะเขาไม่ขี้เกียจนะครับเขาขยันบังเอิญถ้าไม่มีไม่มี
ฮะ
อาหารอยู่บริเวณใกล้เคียงเขาบินได้ประมาณรัศมี สี่ห้า โลครับ
สี่ห้ากิโล
ครับจากจุดนี้ครับแต่ว่า
ไปหาอาหาร
เราเราตรวจสอบแล้วไม่มีเราต้องให้ครับจะเป็นถ้าไม่ให้ตัวอ่อนผึ้งจะไม่มีทานเลยถ้ารวมไม่ผึ้งด้วยครับ
หมายหมายความว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยอาหารของผึ้งเนี่ยน้อย
ครับผม
ดอกไม้เกสรนี่น้อย
ใช่ครับ
ก็เลยต้องทำอาหารให้
ใช่ครับใช้ อาหารก็คือใช้น้ำตาลทรายผสมน้ำ
ครับ ฮะ
ประมาณอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ
แล้วทำไมต้องใส่ใบไม้ครับอาจารย์
เอ่อเป็นที่ผึ้งได้จับได้เกาะไว้จะไม่ตกอ่าใช่ครับ
ได้ก่อไว้แล้วก็ กินน้ำกินน้ำหวานไป
ครับประมาณสักสามชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
ให้บ่อยไหม
ประมาณสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
ก็ประมาณละลังหนึ่งก็ประมาณเอ่อหนึ่งกิโลครับ
ซึ่ง ครับซึ่งหลักสูตรเนี่ยเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนเนี่ยทำเป็นหมดเลย
ทำเป็นหมดเลยครับ
รู้ช่วงเวลาการให้อาหารอย่างไร
ครับ ครับผมครับ
ทำแบบไหนนี่น้องๆทำเองได้หมดเลยเลี้ยงผึ้งมากี่ปีแล้วครับ
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่งตอนนี้อยู่ปไหนครับอนุบาลสอง
ปหกครับ
อ๋อปหกแล้วหกปีแล้วนะหกเจ็ดปีแล้วโอ้โหกลัวไหมกลัวผึ้งไหม
ครับ ไม่ครับ
เคยโดนผึ้งต่อยไหม
เคยครับ
โอ้โหเคยแล้วแต่ไม่กลัว
ครับ
ขั้นตอนแรกของการสอนนักเรียนเลี้ยงผึ้งก็คือการให้อาหารผึ้งในยามที่ผึ้งไม่สามารถหาอาหารได้เพียงพอนั่นเองแหละครับซึ่งเด็กๆก็จะแบ่งกลุ่มกันผลัดกันมาดูแลผึ้งของตัวเองแหมถึงจะดูเป็นภาพที่น่ารักแต่อย่าลืมนะครับว่าในกล่องนั้นผึ้งนะครับหนูหนอ
นอกจากการให้อาหารผึ้งแล้วครับขั้นตอนต่อไปมีวิธีการอย่างไรในการสอนเด็กๆครับ
หลังจากที่ผึ้งเขาได้อาหารแล้วใช่ไหมเขาก็จะขยายพันธุ์นะครับ
วิธีขยายพันธุ์ทำยังไงฮะ
แบ่งผึ้งแล้วก็ต้องมีนางพญาเกิดใหม่แล้วก็ยกไปกล่องใหม่เลยครับ
อ๋อ อ๋อต้องย้าย
ประมาณสักสองคอนนะฮะสองรัง
สองคอน
สองรวงสองคอนเขาเรียกว่าคอนนะฮะ
อ๋อสองรวงนี่สองคอน
ครับผม
อ่ะย้ายเลยครับย้ายเลย
เอ่อเชิญได้ลูกครับ
โอ้นี่เด็กก็ทำได้เลย
เด็กๆทำได้เลยครับ
อ่ะลองย้าย
อ่าอ่าเดินไปเลยลูกเดินรังสุดท้ายนะครับ
อ่า
เพื่อเพื่อเป็นรังสุดท้ายนะ
ย้ายเลย หลังจากที่ผึ้งโดนควันนะฮะเขาก็จะมีแตกรังบ้างเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้มากวนเรานะ
อ่า ใช่ครับไม่ไม่ก็ประมาณเออประมาณสักสองสองคอนก็พอครับ
สองคอนก็บอก
อ่าเป็นการก่อร่างสร้างตัวใหม่
ให้ขยายรังเพิ่มขึ้นอันนี้ย้ายถ้าจริงๆแล้วย้ายนานไหมฮะต้องย้าย
อ่า เออ
อยู่อย่างนี้อีกนานไหม
เขาก็จะสร้างรังขึ้นมาใหม่เลยนางพญาตัวใหม่ก็จะไข่แล้วก็ควบคุมรังโดยใช้กลิ่นนะฮะใช้ฟีโรโมนนะฮะ
ขึ้นมาใหม่ ครับ ฟิโลโมน
ครับในการควบคุมรังครับ
หลังจากที่เรียนรู้การให้อาหารแล้วก็ถึงขั้นตอนการเพิ่มประชากรผึ้งด้วยการย้ายรวงไปใส่ยังกล่องเปล่าอีกใบเพื่อให้พวกมันนั้นคัดเลือกนางพญาตัวใหม่แล้วเพิ่มจำนวนผึ้งงานนั่นเองซึ่งที่เห็นเด็กๆเขาก็หยิบจับยกรวงผึ้งได้อย่างง่ายๆแบบนี้นะครับทุกขั้นตอนต้องมีการพ่นควันใส่ผึ้งเพื่อให้ผึ้งไม่มาก่อกวนเพราะมีอาจารย์ผู้สอนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดอีกด้วยล่ะครับ
และขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือการนำผลผลิตจากผึ้ง
ผลผลิต ที่เด่นชัดของผึ้งก็คือน้ำผึ้งครับ
ครับ
ก็คือต้องเข้าสู่การสลัดน้ำผึ้งแล้วครับอันดับแรกก็ต้องเขย่าผึ้งออกจากรังเราต้องเลือกคอนที่มีน้ำผึ้งครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งการให้อาหารผึ้ง
ครับ
และตอนนี้ก็เป็นการเขย่าเพื่อจะเอาผลผลิตของน้ำผึ้งนั่นเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผึ้งแต่ละตัวเนี่ยเยอะมาก
เป็นผึ้งงานนะฮะเป็นผึ้งงานแล้วก็
อันตราย ผึ้งงานด้วย
ต่อยหนักด้วยเลยฮะ
ต่อยหนักเพราะฉะนั้นอันตรายครับเลยต้องให้ทุกน้องๆทุกคนเนี่ยสวม
มันหนัก ใช่
หมวกป้องกันนะครับ
เอ่อต้องต้องต้องปลอดภัยต้องเซฟไว้ก่อน
แต่เราไม่เป็นไรนะครับอ่ะ
แต่เราโตแล้วครับเราพร้อมจะวิ่งครับ
อ่ะลองดูสิครับว่า
อ่าก็ใช้ควันอ่า
หลักสูตรการเรียนการสอนจะเป็นยังไง
ก็ใช้ควันนิดหน่อยลูกอ่าโอเค เขย่าเลยลูกเขย่าข้างล่างนะลูก
อุ้ยพอหลังจากน้องๆเขย่า
ต้องต้อง
ผึ้งก็บินนะครับ
แปลงแปลง
โดยที่แบบว่าผมเชื่อว่าผึ้งเนี่ยเขาก็คุ้นๆนะ
อ่าใช่
แต่พอโดนควันเขาก็ไม่มารบกวนแปรงเนี่ยต้องใช้ปัด
ออกลูกออกออก
ผึ้งลงนะฮะท่านผู้ชม
อืมใช่ใช่ครับ
เบาๆนะ
ต้องเบาๆเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวปีกเดี๋ยวปีกเขาจะขาดขาเออ
เบาๆเพื่อจะรังผึ้งรังผึ้งจะ ปีกเขาจะขาดเขาจะตายได้รังผึ้งเขาจะเสียหายนะครับ
อ่าใช่ ครับ ทั้งทั้งสลัดหนึ่งก็แปดคอนครับแปดรวงแล้วเราต้องเอาไปแปดคอน
แปดคอน ต้องใช้แปดคอนด้วยกัน
รอบรอบรอบละแปดคอนครับ
ได้น้ำเยอะไหม
ก็ถ้าถ้าฤดูที่มี น้ำหวานเยอะๆนะครับเกสรเยอะก็ แปดคอนก็เดี๋ยวคอนละประมาณสักสองโลครับ
ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่น่ากลัวและน่าจะอันตรายที่สุดแล้วล่ะครับกับการจะเก็บรังผึ้งเพื่อเอาน้ำหวานเพราะเด็กๆต้องทำการสลัดให้ผึ้งหลุดออกจากรังให้หมดจากนั้นก็ทำการใช้มีดคมๆปาดเปิดรูของรังผึ้งที่ปิดอยู่ก่อนที่จะเอารวงผึ้งตรงนี้ไปทำการสลัดเพื่อเก็บสิ่งที่มีค่าที่สุดของรังนั่นก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง
และนี่เองครับท่านผู้ชมคือถังสลัดน้ำผึ้งอ้าวใส่เลย นี่ อาจารย์
ครับ
ถังนี่เราเป็นภูมิปัญญาได้ยังไงอาจารย์
เอ่อทั้งทั้งนี้เป็นภูมิปัญญาครับแล้วก็เราใช้แรงโขดหนึ่งได้ออกกำลังกายด้วยหมุน
เดี๋ยวดูดีกว่าครับว่ามันจะสลัดน้ำผึ้งได้อย่างไรครับเอ้า
ครับ ใช้แรงครับใช้แรงเหวี่ยงนะฮะเหวี่ยงหมุนแรงๆเลยลูกเร็วๆเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ลุยเลย ไหนออกยังไงอ่ะ
เริ่มบอกเลยครับเริ่มบอกเลยครับ
ท่านผู้ชม
เริ่มบอกเลยครับ
ตอนนี้นะฮะที่ผมยืนอยู่ข้างๆเนี่ยมันจะมีลมพัดขึ้นมา
ใช่หอม
พอพัดมาปุ๊บเนี่ยมีกลิ่นน้ำหอม
หอม
กลิ่นน้ำหอมของผึ้งเนี่ยลอยมาติดจมูกเราหอมไหมนู่นหอมไหมครับเด็กๆหอม
<laughs> ใช่ แรงแรงแรงกว่านี้แรงกว่านี้
และน้ำผึ้งเองเนี่ยจะกระเด็นติดข้างฝา
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
พอติดข้างฝาเสร็จปุ๊บก็จะไหลลงสู่พื้นมานี่พอหมุนให้มา
แรงแรง เออใช่ใช่ใช่
เอ อ
เออหมดแรงกว่านี้ครับต้องแรงกว่านี้
ต้องแรงกว่านี้เหรอ
ใช่
นี่ได้ไหม
พอได้ครับ
โอ้โห
มันมันต้องมีจังหวะผ่อนจังหวะเบาด้วย
อ๋อ
เพราะมันจะมีลูกผึ้งอยู่ข้างในครับผึ้ง
ครับ
ตัวอ่อนผึ้งเดี๋ยวเขาจะ กิ้งไปกิ้งมาตกใจตาย
ก็แสดงว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ทุกขั้นตอน
ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยนี่คือหลักสูตรการเรียนการสอนของที่นี่
หลังจากที่ผ่านเรียนการเลี้ยงผึ้งขั้นตอนต่างๆมาตามหลักสูตรผลสุดท้ายก็คือได้มาซึ่งน้ำผึ้งอันหอมหวานแสนบริสุทธิ์เหล่านี้นั่นเองแหมถือว่าเป็นหลักสูตรการสอนที่ครบเครื่องเรื่องเลี้ยงผึ้งซะจริงๆสุดยอด
สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมครับกับเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ครับเห็นหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วรับรองว่าอึ้งอย่างแน่นอนและทึ่งในความสามารถของน้องๆที่สามารถเลี้ยงผึ้งดูแลผึ้งให้อาหารผึ้งและก็เก็บเกี่ยวผลผลิตจากผึ้งได้ครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือผลผลิตของโรงเรียนที่นี่ครับคือเพียวฮันนี่อำนาจเจริญแห่งนี้นี่เองครับวันนี้ขอขอบคุณครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ และผมขอการันตีเลยว่าโรงเรียนวิชาเลี้ยงผึ้ง อึ้งทึ่งเสียว